โอเคสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่โครงการของ เดอะวิสตัน ท่าศาลา 18 จังหวัดลพบุรีนะคะ เราอยู่กับคุณเต๊ะหรือจริงๆคือโค้ชเต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่า ที่มาที่ไปของโครงการนี้เป็นมายังไงกันบ้างนะคะ วันนี้เราทักทายกันที่เพจของอาจารย์แดง นักปั้นเจ้าของอสังหา แล้วก็ TikTok ของอาจารย์แดงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีแฟนคลับอยู่ทั้งแฟนเพจแล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ เราพานักเรียน น่าจะ 30 กว่าท่านนะคะ ที่อยู่ที่นี่ที่เรียนเรื่องของโครงการอสังหากันมานะคะ วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยกับคุณเต๊ะนะคะ
ได้ครับยินดีเลยครับ
จริงๆคุณเต๊ะเนี่ยเป็นอีกอันหนึ่งก็คือเป็นโค้ชเต๊ะด้วยนะคะค่ะอยากให้คุณเต๊ะช่วยบอกเล่าที่มาที่ไปนิดนึงนะคะ
ครับผม
ว่าโครงการนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะ แล้วก็เริ่มต้นกันมายังไงจะได้เป็นกำลังใจนะคะ เป็นแรงจูงใจให้กับ ทุกคนที่ติดตามไลฟ์นี้อยู่ แล้วก็เพื่อนๆนักเรียนที่เรียนด้วยกันมา
อ๋อครับก็ ก่อนจริงๆแล้วเนี่ยผมจบทางด้านคอมพิวเตอร์มาครับไม่ได้จบทางด้านอสังหาแล้วเราทำธุรกิจทางด้านไอทีอยู่ก่อนแล้วแต่ว่าเรามีความชอบทางด้านอสังหาครับก็เลยลงทุนพวกคอนโดซื้อขายแล้วก็ flip นะครับเสร็จแล้วก็พอเราลงทุนคอนโดมาสักพักเนี่ยเรารู้สึกว่ามันอิ่มตัวแล้วตลาดคอนโดมันก็อิ่มตัวก็เลยค่อยๆพัฒนาการลงทุนมาเป็นรับจำนองรับขายฝากนะครับแล้วก็ประมูลทรัพย์บังคับคดี แต่เรารู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่รับจำนองรับขายฝากเนี่ยโอเคแล้วนะครับแล้วเราก็เริ่มมาทำโครงการโดยโครงการแรกเนี่ยหุ้นกับทางกลุ่ม Altitude นะครับทำเป็น Altitude Mastery นะครับอยู่ตรงพหลโยธิน 24 นะครับมีบ้านแค่ 8 หลังนะครับหลังละประมาณ 30 ล้าน ก็ปิดโครงการไปแล้วนะครับเสร็จแล้วก็มาทำไอนาลาวิลล่านะครับที่พัทยาเป็นพูลวิลล่านะครับก็เริ่มโครงการประมาณสักปี 62 ปลายปี 62 นะครับแล้วก็ต่อถึงต้นปี 63พอปี 63เนี่ยมีโควิดนะครับยอดขายเนี่ยมันก็ชะลอชะลอลงไปนะครับคราวนี้ที่แปลงนี้เข้ามาประมาณสักปลายปี 63พอดีนะครับเราก็สนใจที่จะทำ product ที่เป็นแบบบ้านเดี่ยวชั้นเดียวประมาณสัก2ล้านกว่าบาทนะครับก็เลยมาดูแล้วก็เริ่มต้นโครงการเมื่อ ต้นปี 64 ที่แปลงนี้โอน วันสุดท้ายของทำงานกรมที่ดินเลยครับวัน30 ธันวา 63พอดีเลยนะครับแล้วก็ต้นปี 64ก็มาเริ่ม ครับผม ครับผม
ค่ะก็คือมาเริ่มสร้างที่เนี่ยต้นปี 64
ใช่ครับผม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นโครงการแรกเลยที่ทำคนเดียว
ก็ใช่ครับผม
เพราะก่อนหน้านี้เท่าที่ฟังเนาะก่อนหน้านี้เหมือน
มีหุ้นใช่ครับถือหุ้นใช่ครับ
มีหุ้นส่วนอยู่ทั้ง ที่พัทยา
ใช่ครับแล้วก็ที่กรุงเทพด้วยครับครับผม
ค่ะ โอเคก็เรียกว่ามีทุนภายในอยู่ส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ ก็มีทุนประมาณหนึ่งครับผม
นะคะทุนภายใน
<laughs>
นี่คือมีความรู้อยู่ส่วนหนึ่งนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยอยากทราบนิดนึงว่าจริงๆเนี่ยทราบว่าโค้ชเต๊ะเนี่ยเชี่ยวชาญมากเลยนะในเรื่องของการรับขายฝาก
อ๋อครับ ครับ
เนาะทำไมถึงอยากเปลี่ยนจากการรับขายฝากมาสร้างบ้านขาย
คือพอเรารับไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าเงินทุนเราก็มีจำกัดถูกไหมครับแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่ดีถูกไหมครับแต่ว่า เรารู้สึกว่าเราสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นเพราะว่า ทำแค่2-3วันเองนะครับสำหรับ job หนึ่ง job สมมติเรารับขายฝากคอนโดมูลค่า2ล้านถูกไหมครับเรารับแค่ล้านเดียวถูกไหมครับแล้วก็ไปดูทรัพย์ถูกครับไปรับแล้วก็ไปถ่ายถอนก็หมดงานแล้วแล้วเราก็ได้
อืม
passive เข้ามาคือตอนแรกผมจะทำอพาร์ตเมนต์
อ่า อืม
พอรับไปปุ๊บมันก็ดีเนอะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วด้วยอายุแล้วก็ด้วย ประสบการณ์ที่มีอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะพัฒนาโครงการได้หรือว่าสามารถ generate คือการพัฒนาโครงการเนี่ยมันก็ได้เป็นเงินก้อนถูกไหมครับส่วนขายฝากเนี่ยก็เป็น passive เราก็เลยคิดว่าเอ้ยเราน่าจะทำโครงการได้ครับผมก็เลยพัฒเปลี่ยนมาทำโครงการ
อ่า อืม อ่าโอเคขายฝากเนี่ยต้องมีเงินเย็นอยู่ในกระเป๋าใช่ไหมคะและที่สำคัญเนี่ยขายฝากเนี่ยมันลงทุนครั้งหนึ่งคือมันเอาเงินควักออกจากกระเป๋าไปครั้งหนึ่งมันต้องรอรอบของมันสิ่งที่ได้มาคือได้ดอกเบี้ยมาทุกเดือนตามเงื่อนไขใช่ไหมคะแต่มันได้แค่ตรงนั้นมันไม่สามารถเอาเงินตรงนั้นไปต่อยอดต่อจนกว่าเราจะได้เงินก้อนกลับมา
ครับผม ครับผม ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ก็มีบางครั้งเหมือนกันว่าที่เหมือนกับว่าที่ดินหลุดอย่างเงี้ยครับเราก็ได้มูลค่าเพิ่มเพียงแต่ว่าก็ส่วนน้อยเพราะเราก็ไม่เน้นตรงนี้
ก็ได้ทรัพย์มา อ่าโอเคค่ะ
เราก็มองว่าการทำโครงการเนี่ยน่าจะได้ผลตอบแทนที่สูงกว่า
อ่าโอเค
แต่มันก็แลกมาด้วย หยาดเหงื่อแรงงานที่เหนื่อยกว่า <laughs> แล้วก็เครียดกว่า
ถูกต้อง ถูกต้องแต่ที่สำคัญเวลาทำโครงการเราไม่ต้องใช้เงินเราทั้งหมด
ครับผม อ่าใช่ครับ
อันนี้เป็นหัวใจเลยนะคะเพราะถ้าขายฝากเราต้องควักเงินจากกระเป๋าเราทั้งหมดถูกไหมคะไปสร้างภาษีแต่ถ้าเราสร้างบ้านขาย
ครับผม ครับผม
ไม่ต้องใช้เงินเราทั้งหมดเราใช้เงินเราแค่ส่วนเดียวแล้วเราใช้เงินของคนอื่นนะคะเงินของคนอื่นส่วนใหญ่ถ้าเป็นพี่แดงจะเน้นแบงค์นะคะแต่เงินของคนอื่นในรูปแบบอื่นมันก็มีอีกหลายรูปแบบนะคะที่จะช่วยให้โครงการของเราเนี่ยเกิดขึ้นได้แล้วก็สร้างผลตอบแทนได้เนี่ยจริงๆก็สูงกว่าเนาะ
ครับผม ครับผม ใช่ครับ ก็สูงกว่าครับสูงกว่าถ้า
สูงกว่า สูงกว่า
ทำได้ดี
ค่ะสูงกว่าเยอะเลย
และขายหมด <laughs> ครับผม
ถ้าเทียบกับเม็ดเงินของเราที่เอาไปลงทุน
ครับผม
มันได้สูงกว่าเยอะนะคะซึ่งอันนี้ดีใจด้วยเนาะก็คือมีเขาเรียกว่ามีไข่ในตะกร้าหลายใบนะคะทีนี้กลับมาถึงเรื่องของโครงการนะคะโครงการนี้คิดทั้งหมดกี่หลังคะ
ครับผม โครงการนี้ทั้งหมด22หลังครับผม
22หลังใช้เวลาสร้างจนถึง
ถ้าปกติแล้ว จากตั้งแต่วันที่โอนต้นปี64มาถึงวันนี้ก็ประมาณสักปีเศษนะครับก็โอนไปแล้วประมาณ18หลังครับผมครับผม
60% ละ
ใช่ครับ
60-70% แล้วเก่งมากเพียงแค่ปีนี้หนึ่งก็คือ plan ว่าต้องจบภายใน สิ้นปีนี้เนาะ 28 หลังค่ะแล้วได้ยินว่าตรงนี้ใกล้จะจบละ
ครับผม ครับผม
plan ละที่ขยายไปข้างหลัง
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ตอนนี้คุณเต๊ะ plan ขยายไปข้างหลังแล้วแล้วข้างหลังนี่คือเข้าจัดสรร
ใช่ครับ
อ่า วางผังอะไรออกมาเรียบร้อยหมดแล้ว อยากให้แชร์นิดนึงเพราะว่าอันนี้เป็นโครงแรกข้างหลังเป็นโครงแรกที่จะเริ่มเข้าจัดสรร
ทำใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ มันมีประเด็นอะไรมีอุปสรรคอะไรไหมเอาความรู้ที่ได้ไปพัฒนายังไงเพื่อเกิดโครงการใหม่ขึ้นมาค่ะ
ก็พอเราทำโครงการนี้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยครับเราเห็นว่ามัน movement ไปได้ก็เลยเริ่มเจรจาหาซื้อที่ดินนะครับประกอบกับที่ดินข้างหลังเนี้ยเขาเสนอขายเรามาพอดีก็เจรจากันอยู่พักหนึ่งก็เพิ่งโอนไปเมื่อประมาณสักปลายปีที่แล้วนะครับ
อืม อืม
พอเรามีแผนแล้วแหละว่าจะต้องทำจัดสรรเนี่ยก็เริ่มศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมก็เลยได้ไปเรียนพี่แดงนะครับทำให้มั่นใจขึ้นนะครับ
อืม
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้พอผมรับขายฝากถูกไหมครับก็จะมีโครงการที่ทำไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยและเป็นจัดสรรเนี่ยมาขายฝากเราเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราก็พยายามดูแล้วมันก็ติดนู่นติดนี่คือไอ้เราก็รู้สึกว่าจริงๆรู้สึกกลัวมากเลยว่าโอ้ยทำแล้วมันจะติดเหมือนที่เขามาขายฝากเราไหมนะครับเราก็คิดสภาพกลับกันถูกไหมครับเราก็เลยเริ่มหาความรู้ก็ได้มาเรียนและเรียนแล้วก็ปรึกษาพี่แดงหลายครั้งอยู่นะครับก็เลยมั่นใจนะครับพอเราซื้อที่แปลงนั้นปุ๊บทำผังจนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยครับเราก็เห็นว่ามีอีก2แปลงที่อยู่ติดกันนะครับแล้วก็คิดว่าราคาน่าจะไปได้ก็เลยเสนอซื้อเขา
ค่ะ อืม
ปรากฏว่าเขาก็ไม่ขายเพราะว่า ด้วยเขาเป็นคนมีฐานะประจำจังหวัดอย่างเงี้ยครับเราก็บอกว่าไม่เป็นไรเรารอได้ถึงสัก สิ้นเดือนกุมภาถ้าขายถ้าเฮียเปลี่ยนใจก็ยินดีนะอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับเฮียแกก็เมตตาครับเปลี่ยนใจวันสุดท้ายพอดีเลย
อืม
สิ้นเดือนกุมภา ผมทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วเตรียมจะยื่นแล้วแต่ก็โอเคครับเราคำไหนคำนั้นเราก็ซื้อเพิ่มอีกรวมกันเป็นทั้งหมด14ไร่ก็59หลังก็เพิ่งทำผังเสร็จไปเมื่อ
เออ อืม
เพิ่งยื่นไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองครับ
อืมค่ะจำได้ว่าคุณเต๊ะปรึกษาพี่อยู่หลายแปลงเนาะใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับระหว่างทำแปลงนี้ครับเราดูแล้วว่าไปได้เราก็เลยดูแปลงอื่นที่นี่ก็มีแปลงติดกรมชลประทานแปลงติดคลองโอ้แบบ
อ่า อ่า อ่า
หลายแปลงมากเลยครับครับมันก็ไม่ได้หาที่กันง่ายๆเนอะที่มันราคามันได้ด้วยถูกไหมครับครับผม
อ่าค่ะ อืม ก็คือได้ที่แปลงหนึ่งก็จะมาปรึกษาทีหนึ่ง
ครับผม
ว่าเอ้ยตรงนี้มันจะติดอะไรมันต้องดูอะไรกันไหม
ครับผม
นะคะจนเบ็ดเสร็จได้ข้างหลังซึ่งถือว่าแบบสุดยอดมากเลยคือต่อจากข้างหลังนี้เข้าไปจะโชว์ผังสักนิดนึงได้ไหมคะ
ใช่ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ
อ่า
เตรียมมาพอดี เออ นี่ครับ
โอเค อันนี้เป็นผังที่คุณเต๊ะทำผังสำหรับจัดสรรเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เก่งมากเลยภายใต้เวลาเพียงแค่จากที่เรียนไปเนาะ ครึ่งปีได้ไหมประมาณคุณเต๊ะนี่เป็นรุ่นหนึ่งเนาะ
รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่ง
ค่ะประมาณสักครึ่งปีนะคะผ่านไปครึ่งปีนี้ผังออกมาแล้วจัดสรรออกมาแล้ว
ครับ ครับ
นะคะเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่ามันมีอะไรตรงไหนไหมแต่ว่าจริงๆพี่แดงก็ดูแล้วล่ะนะคะ
ครับ ครับผม
มันพอดีว่ามันเป็น เงื่อนไข รูปหน้าที่ดินนะมันก็เลยมีบางส่วนที่มันอาจจะบีบหรืออะไรทำนองนี้แต่ว่ามันเนื่องจากว่ามันเป็นรูปหน้าแปลงที่ดินนะคะซึ่งเดี๋ยวจบจากตรงนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้วยกันนะคะโอเค
อ่าครับผม ได้ครับ
ทีนี้ ระหว่างนี้มีคำถามมีอะไรไหมคะที่ อยากจะพูดคุยแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่มาฟังด้วยหรือคนที่ฟังอยู่นะคะทุกท่านที่มาเนี่ยใครมีคำถามที่อยากจะถามเนี่ยเราพูดคุยกันเนาะวันนี้เรามาเนี่ยในฐานะที่เราเป็น connection
ครับ
นะคะที่อยู่ในกลุ่มอสังหาด้วยกันเรียนด้วยกันเนี่ยนะคะใครมีคำถามถามเลยนะคะหรือวันนี้มีอะไรมีประเด็นที่อยากให้ช่วยตอบเดี๋ยวจะได้ตอบให้เลยนะคะจะได้เป็นประโยชน์ก็เอาข้อมูลกลับไปทำโครงการของตัวเองต่อนะคะส่วนคุณเต้มีคำถามอะไรถามได้เลยนะคะ
อ๋อ มีไอ
ค่ะ
อันนี้เราเรียกเฟสหนึ่งนะครับอันนี้เฟสสองจริงๆดูที่เฟสสามมาแล้วครับรอพี่แดงมาพอดี
ค่ะ ว้าว ว้าวเฟสสามแล้วอยู่ทางไหนเอ่ย
<laughs> มันเป็นที่ดินที่เป็นโฉนดนะครับแล้วก็ผสมกับนสสามไหมครับเราจะมาผสมกันทำเป็นโครงการได้ไหมครับ
สามอะไรเอ่ย
สามเฉยๆเลยครับ
สามเฉยๆต้องถามก่อนว่าถ้าสามเฉยๆเนี่ย กู้แบงค์ไม่ได้
อ่า
แต่ถ้าสามกอได้
อ่าครับ
ค่ะแล้วก็ถ้าสามเฉยๆเข้าจัดสรรไม่ได้
ถ้าเราจะเขียนให้เป็นถนนได้ไหมครับ
ถนนจะต้องอาจจะต้องเป็นภาระจำยอมอะไรพวกแบบนั้นนะได้แต่ถ้าเป็นถนนของโครงการเลยอ่ะหมายถึงเข้าไปอยู่ในโครงการจัดสรรเลยอ่ะไม่ได้
อ๋อ ไม่ได้ใช่ไหม อ๋อ
แต่ถ้าเป็นถนนภาระจำยอมได้ขึ้นอยู่กับรูปหน้าที่ดิน
ครับ ครับ
ค่ะค่ะแล้วถ้าเป็นสามกถ้าเป็นสามก เวลาที่ไปยื่นจัดสรรเนี่ยบางครั้งขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่นะคะบางพื้นที่เนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ดินอยากจะขอเราว่าทำเรื่องออกโฉนดเลยเพราะสามกมันพร้อมที่จะออกโฉนดนะคะคือเขาอยากจะทำเป็นโฉนดมากกว่าแต่ถ้าเป็นสามเลยเนี่ยไม่ได้
อ๋อ ครับ ครับ
นี่ค่ะ
เงียบกริบ <laughs> มันค่อนข้างยากนิดนึง
จุดที่ตัดสินใจทำไมต้องทำ50 บาท 60 บาททำไมต้องทำ100 บาท สองทำไมต้องเป็นสไตล์อังกฤษ จุดที่คิด
ครับ
ว่าเกมมันเป็นเกมเปลี่ยนแน่นอน
อ๋อครับอ่ะคำถาม อ๋อคำถามแรกก็คือว่าต้องบอกว่าตรงเนี้ยครับมันถ้ามองหมุดมองไปรอบๆนะครับจริงๆแล้วมันเป็นโครงการเดิมอยู่ด้วยนะครับชื่อบ้านพารวยนะครับแล้วก็ที่ดินเนี้ยแบ่งก่อนปี 40 มาแล้วแบ่งเป็นล็อกๆไว้แล้วนะครับผมเราก็เลย ซื้อมาแล้วก็พัฒนาต่อในรูปที่ดินเดิมครับที่96วา ครับผมอันนี้คำถามแรก ส่วนคำถามสองก็คือทำไมต้องเป็นสไตล์อังกฤษใช่ไหมครับก็ต้องบอกว่า ผมก็เป็นนักการตลาดผมก็ไปดูงานกับเพื่อนๆมาหลายที่นะนะครับเราก็ดูว่าเอ๊ะสไตล์ที่นิยมวันนี้ก็คือนอร์ดิกใช่ไหมแล้วก็อังกฤษนะครับแล้วก็ในย่านนี้เขาก็มีสไตล์ที่เป็นกึ่งกึ่งมินิมอลอยู่ก่อนนั้นแล้วแล้วก็เป็นสไตล์ modern ทั่วไปแล้วก็ผมก็ตัดสินใจเลือกอยู่สองแนวทางแต่ว่าพอเราไปดูนอร์ดิกหลายๆที่แล้วเนี่ยมันด้วยงบประมาณบ้านราคาไม่แพงเนี่ยครับมันอาจจะทำได้ไม่ถึงหรือว่ามันอาจจะมีปัญหาน้ำรั่วหรืออะไรอย่างเงี้ยเยอะเราก็กังวลเหมือนกันเพราะว่า เราก็กังวลเรื่องช่างเหมือนกันก็เลยเลือกเป็นสไตล์อังกฤษที่น่าจะดูตอบโจทย์มากกว่าครับ ครับผม
ทราบว่าที่ลพบุรีใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่มาทำที่ลพบุรีเนี่ย พี่เป๊มีจุดอะไรที่กังวลเกี่ยวกับการมาทำต่างจังหวัดเนี่ย เรื่องช่างเนี่ยหายังไงเรื่องการบริการหลังการขายจะดูแลยังไงครับเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่นี่
ก็เรื่องช่างใช่ไหมครับเรื่องช่างก็ คือตอนที่มาตอนเริ่มต้นเนี่ยครับไม่ได้กังวลเรื่องช่างเท่าไหร่ไม่ได้กังวลเรื่องการบริการหลังการขายเท่าไหร่อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียคือเรากังวลว่าขายได้ไหมก่อน <laughs> ครับถ้าขายไม่ได้เนี่ยทุกอย่างมันจะจบหมดเรามองว่ามันขายได้แล้วมันก็ตอบโจทย์เราพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยลุยแล้วก็ที่เหลือก็ค่อยไปแก้ปัญหาเอาเนี่ยครับ ครับผม
เขาเรียกว่าคนเริ่มต้นน่ะไม่รอทุกอย่างพร้อมเพราะถ้าเราพร้อมจะไม่มีโอกาสได้ทำเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้อง make sure ก่อนเลยก่อนที่เราจะเริ่มทำโครงการอยู่สองเรื่องใหญ่เลยคือการตลาดกับการเงิน และสองเรื่องนี้เราพร้อมเราลุยได้เรื่องอื่นเดี๋ยว ลุยต่อได้เลย
แล้วก็ประกอบกับโชคดีด้วยครับว่าอาจจะทำบุญมาดีผู้รับเหมาก็ดีผู้รับเหมาดีทุกคนครับผมก็ได้งานที่ อะไรนะครับ ผู้รับเหมาในพื้นที่ครับ ทีมงานที่มาช่วยก็ดีทุกคนครับมันก็เลยทำให้เราทำงานง่ายครับ
แล้วจุดที่เลือกตรงนี้เรามองการตลาดกับกลุ่มลูกค้ายังไงบ้าง
ก็ตอนแรกที่เห็นที่ใช่ไหมครับเราก็บอกว่าซื้อในใจแล้วอะ เพราะว่าเราดูจาก location ถูกไหมครับก็คือถ้าทุกท่านมาจากทางอยุธยามันจะดูว่าเปลี่ยวแล้วมาถึงแต่ว่าเดี๋ยวเราไปทานข้าวถูกไหมครับเราจะไปทานข้าวที่ปากซอยซาสารา18ไปเป็นร้านอาหารจริงๆจากปากซอยเข้ามาประมาณสัก2 โลปากซอยมันก็จะมีแมคโครโลตัสโฮมโปรอะไรพวกนี้ครับมันก็ดูว่าไม่เปลี่ยว ครับเสร็จแล้วเราก็ไป survey ครับผมก็ไปเองทุกโครงการเพราะตอนนั้นอาจจะยังหน้าไม่ช้ำ ก็เข้าทุกโครงการ เอาทุกโครงการก็ไปดูว่าเขาขายยังไง sales speed เป็นยังไงไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าทุกโครงการแล้วเราก็อ๋อโอเคมันไปได้มันไปได้ด้วยประมาณนี้นะ
อืม
ราคาที่เขายอมรับกันประมาณนี้
อืม
แพ็กเกจบ้านประมาณนี้อย่างเงี้ยครับเราก็ลุยครับผม ครับผม
เฟสสองที่โพสต์มันเป็นอะไรก็เป็น4 เมตร 5 เมตร 6 เมตรชั้นเดียวสองชั้น
อ๋อยังเป็นบ้านเดี่ยวบ้านเดี่ยวชั้นเดียวอยู่ครับแต่ว่าบ้านเล็กลงประมาณสัก57 วาครับแต่ว่ายังเป็นสไตล์เดิมแต่ว่าหดบ้านให้เล็กลงนิดนึงครับผม
ราคา
ราคาลดลงครับ ประมาณ259ประมาณนี้ครับ
แล้วทำไมไม่ทำ เราโบมีชั้นเดียว6 เมตร
ก็เดี๋ยวโครงการ3
การสามไปทางไหนคะ
<laughs> ไปข้างหลังนิดนึงครับแต่ว่ามันยังมันผสมกันนส3เนี่ยแหละครับ
อืม
แต่ผมก็ศึกษามาประมาณนึงว่านส3เนี่ยอาจจะเอามาทำเป็นถนนแทน
อืม
แล้วก็ตัวโครงการเป็นเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันก็
อืม
แอบยากนิดนึง
ถ้าเป็นถนนในโครงการจัดสรรจะยากนิดนึง
ใช่ใช่
แต่ถ้าทำเป็นภาระจำยอม
ใช่ครับก็
ได้อยู่
ที่มันถูกก็ต้องแก้ปัญหาเยอะ
เป็นเรื่องปกติ
<laughs> ครับผม
โครงการสามที่ดินแพง
ลูกค้าก็จริงๆที่นี่มีโรงงานด้วยครับมีโรงงานมินิแบร์มีราชการอะไรพวกนี้ครับผม แล้วก็ค้าขายออนไลน์พยาบาลอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ
โครงการสามได้ที่ดินมาแพง
ยังไม่จบสนิทดีแต่ว่าราคาดีกว่านี้แต่ว่ามันไซส์ใหญ่มากมากมาก มาก
ก็ถ้าข้างหลัง59ถัดไปก็ต้องเป็น100อยู่แล้ว
ครับ โอ้เกินนะ
มันสูตรของมันต้องไปอย่างนั้นอยู่แล้วอาจจะถึง 180ประมาณนั้น
ใช่ครับ ใช่โดยประมาณครับ
มีใครมีคำถามบ้างคะ มีไหมมีไหมนอกจากการตลาดแล้วส่วนใหญ่ถามเรื่องการตลาดเนาะ
ทำไมไม่ใช้บริษัท
ผมมองนี่น่าจะเหมาะกับการก่ออิฐมอญมากกว่าเท่าที่ไป survey มาด้วยนะครับครับผม แล้วก็ prefab นี่จริงๆแล้วมันผมว่ามันก็มีข้อเสียคือมันก็สร้างเร็วเร็วไปนิดนึงเงินเราอาจจะไม่ไหวเหมือนกัน อันนี้เรียนตามตรงนะ ครับผม
พอมาทำครั้งแรกเริ่มขายยังไงบ้างคะคือยังไม่สร้างแล้วขายหรือว่าต้องสร้างก่อน
ก็ขายผ่านคือเราก็ไล่ราคาไปอย่างที่พี่แดนสองก็คือว่าตอนแรกมันก็ไม่ใช่ราคานี้ถูกกว่านี้อะไรเงี้ยครับ ครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ยเขาก็หาบ้านอยู่แล้วเขาหาบ้านไซส์ใหญ่อยู่พอดีมันก็เลยขายได้ ช่วงแรกเป็นกู้สั่งสร้างด้วยครับผม ไปสัก30ซอยเนี่ยครับจะขายก่อนเป็นช่วงแรกครับแล้ว ก็เลยลงเงินสร้างเลย ครับ
ก็พูดง่ายๆคือช่วงแรก เริ่มเปิดตลาด
ครับ
ถูกไหมเราก็ใช้กลยุทธ์การเปิดตลาดแล้วก็พอเรามั่นใจว่าตลาดมันได้แน่ๆ เหลือก็คือปรับเพื่อ ให้ ยังอยู่ในเป้าหมาย อยากจะได้
ช่วงแรกก็จะเป็นทุ่งหมดเลยครับเราก็ต้องมาถมเองทำถนนเองเลย คือลูกค้ามาแรก รู้สึกกังวลพอสมควรแล้วเราก็ไปขายที่นี่ถูกไหมครับไม่เขาก็มีเจ้าเก่าหลายเจ้าแล้วก็ มานิดนึงเพื่อให้ไป
มีไหมคะมีท่านไหนอยาก
หลังแรกเนี่ย ขายไปนะครับหรือว่าติดป้ายเต็มเลยเป็นลพบุรีเลย
มันมาถึงมันก็ปีกว่าครับก็ค่อยๆปรับกลยุทธ์ในแต่ละช่วงแต่ละเวลาไปครับช่วงแรกก็ออนไลน์แต่ว่าต้องมีป้ายด้วยครับเพราะว่า คนก็ขับมา ก็จะ แล้วเจ้าใหม่ ขับ ครับ เราไม่ได้ตัวเกินไป ว่าแบบนี้แบบนี้ครับก็เกินอาจจะแค่สัก ครับ เปลี่ยน ได้ดูว่า ได้บ้านแถม แล้วครับ
ตอน ที่ว่า
ครับ
ดูที่
บอกว่าเดิมเนี่ยผมตัด อยู่แล้ว ดู เฟ แล้วก็เนี่ยอยู่แล้ว ก็คน ส่วน งาน ต้อง ทุก ครับ ไปดู นี้ทำไม หลัง ถึงเวลา
บุ๊ก
กลัว พูดได้ครับ ผิด ถูกไหม รับ ที่ทน มา รับที่ ปาก สอง ครับ ครับผม นี้ สิ่ง กว่า ยังไม่ อยู่ ครับน้อง อย่างเงี้ย ก็
เจอ
จะไป
มัน